รักนะไอ้เต้าหวาน เป็นไงล่ะ เป็นการคุมถุงชน
อะไรนะ
ถึงเขาจะไม่ยอมแล้วก็รวบรัดตัดตอนแล้วก็
คุมถุงชนอะไรเมื่อกี้
โอ๊ย
อุ้ย
น้ำลาย
โทษทีโทษที
แต่ไม่เป็นไรหรอกผมชินกับน้ำลายคุณแล้ว
เมื่อกี้คุณเหมือนขยะแขยงอะไรโอ้ยเท่าไหร่
มันโดนตรงนี้เหรอ ไม่มันก็ต่อหน้าพี่ๆเราก็ต้องเล่นละครเพราะเป็นทำท่ากลัวสักหน่อย แต่จริงๆแล้วนุกอยากจะบอกพี่ทุกคนว่าปัจจุบันเนี่ยนุกคุ้นชินแล้วก็คุ้นเคยกับน้ำลายของป๊ายปายมาก
ทำไมอ่ะ
ก็อยู่กับคุณบ่อยแล้วน้ำลายคุณเวลาคุณพูดมันก็ออกบ่อยไง ไม่ได้มีอะไรเลย
น้ำลายน้ำลายผมผมกระเด็นบ่อยเหรอ
ไม่ได้มีอะไรเลย
น้ำลายผมกระเด็นใส่หน้าคุณบ่อยเหรอ
มันโดนปากนี่แล้ว
โอ้
แล้วมันมันไม่ได้กระเด็นแบบมันไม่ได้กระเด็นกระเด็นไง มันพ่นใส่กันไง
นี่ผมเป็นคนหยาบขนาดนั้นเลยเหรอผมถุยน้ำลายใส่คุณเลยเหรอ
ไม่ใช่คุณชอบเอาลิ้นดันเข้ามา
มันถูกคนหรือเปล่าเนี่ย
พูดเล่นพูดเล่น เดี๋ยวก็ดามงดราม่าอีก ก็เขาก็ชอบเอาลิ้นดันน้ำลายเล่นอยู่กับเขาแหละนุกก็เห็นนี่เอาลองเอาเอาลิ้นดันสิ เอาลิ้นดันออกมา
ไม่เอา
เพราะว่า อาวุธของเขานะครับทุกคนในวงทุกคนในสีมือสีก็รู้ดีแหละเขาเป็นคนที่มหากาพย์ในการใช้ลิ้น ไม่ว่าจะ
อะไร
ไม่ว่าจะเลียลูกอมหรือว่ากินข้าวเนี่ยลิ้นเขาจะสวัสดีมากอย่าไปคิดลึกอย่าไปคิดไกลนะ
เขาหน่ะยังไม่ได้คิดอะไรหรอกคุณนี่พูดให้เขาคิด เขานี่ยังไม่ได้คิดคุณก็ปูทางมาปูทางไหมเขาคิด เออ
จริงๆแล้วเขาไม่คิดหรอกแต่คุณนะคิดผมไม่ได้พูดกำกวมอะไรเลยไม่ได้มันไม่ได้พูดแบบสิบแปดบวกอะไรเลย
เนี่ยไงออกมาทีละนิดละ อะไร ว่าแล้วเล่นเองไปต่อเองมาเป็นเอาละวันนี้ มันเป็นทางของเขาละวันนี้เอาละ
มันไม่ใช่เล่นเองแล้วไปต่อเองไม่ได้
ฮะ
ผมคิดว่าผมจะเล่นอย่างอย่างหนึ่งแล้วผมกลัวมันเกินไปไง เออ
นี่คุณเล่นมาขนาดนี้คุณกลัวด้วยเหรอเนี่ย
เอาได้เหรอ
โอ้โหถ้าคุณเข้ามาอีกนิดนึงหมัดผมไปแล้วเมื่อกี้
หมัดหมัดเดียวใช่ไหม
หมัดเดียวจอดอ่ะ
ไม่เป็นไรคุ้ม
ได้ได้ได้ต้องต้องต้องลองดู
แต่ผมขอให้ผมทำก่อนได้ไหมแล้วคุณค่อยหมัดเดียวจอด ผมก็จะสลบไปแบบกูคุ้มแล้ว คุ้มแล้ว
ถ้าถ้าผมไปฝึกต่อยมาปุ๊บหมัดเดียวจอดคือไม่ตื่นเลย
ฮะ
สลบตายไปเลย
ไม่ตื่นใช่ไหม งั้นผมไม่ทำอย่างนี้ผมทำอย่างอื่นครั้งเดียวคุ้มเลย แล้ว แล้วแล้วทำเสร็จแล้วคุณก็ไม่คุณก็จะไม่กล้าต่อยให้ผมแบบหลับไม่ตื่นหรอกเพราะว่า ในเมื่อมันทำไปแล้วมันก็ต้องมีคนรับผิดชอบอะนะ
โอ้โห ผมว่าแน่นอนตอนนั้น คุณได้รับผิดชอบแน่ๆเลย เพราะว่า
ทำไม
ถ้าถึงถ้าถึงวันนั้นจริงๆผมกระทืบคุณแน่ตอนนั้น
ทุกคนก็รู้ทุกคนก็รู้ว่าที่นุกพูดไปเนาะ ถ้าเรามัน มันขนาดนั้นแล้วอ่ะมันก็คงไม่ไม่กระทืบเราถึงตายหรอกนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวถามพี่เขาเลยทุกคนคิดว่าผมกล้าทำหรือเปล่าครับ
กล้าไหม เอาทำสิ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  เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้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 ยเจ็บจัง
มันคุณสู้ไม่ได้หรอกมันยาตัวโกงวันนี้เข้ามา มันยามันยามันยาคุณยังไม่ถึงเขา
อะไรนะ เหรอ
น้องมันยาตัวโกงผมมาแล้ววันนี้
ถึงมัญญาผมจะไม่ถึงเขา แต่ถ้าเวลาผมรักใครแล้วผมรักจริงนะ เอ้ย สมองปลอดโปร่งจัง
สมองปลอดโปร่งคือไม่มีสมองนั่นน่ะ
โอ้โห โอ้ตอนนี้นะครับพี่ๆมาเยอะมากนะครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆร้านซีทุกคนครับอะไร
แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็สวัสดี อันนี้คือร้านร้านมีอารมณ์นะ
ร้านอะไรร้านเป็นไง เฮ้ยไหนไหนคุณลองมายืนตรงนี้สิ
อะไร
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรนะครับคุณนุก
ร้านมีอารมณ์ครับ
ร้านมีอารมณ์เป็นยังไงทำไมถึงร้านมีอารมณ์
เออ คุณจับคอผมดูสิ
อ้าว
ร้านซีดร้านซีด
อ๋อร้านซี
อ่า
หน้าตาไม่เหมือนซีเลยนะเมื่อกี้
ก็จริงๆผมอยากจะบอกผมผมบอกก่อนเลยว่ามันไม่ใช่ character ผมนะครับผมจะทำ character แบบนี้ต่อเมื่อผมอยู่กับคนที่ผมไว้ใจและผมมีความสุขเท่านั้น
คือไม่ใช่ character เขาแต่มันมันเป็นตัวตนของเขาอะครับต้องเข้าใจเขาหน่อยครับ ครับ
ก็ตัวตนคุณก็รับผมได้จนอยู่ถึงปัจจุบันนี้สองปีอะแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดนะครับ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ ผมอยากผมอยากฟังเกือบเสีย
โอ้ ไม่ได้เอาเพลงเกือบเสียมานะครับวันนี้ วันนี้เอาซิงเกิลแรกมาฝากพี่ๆชาวสระบุรีครับผมซิงเกิลแรกมีชื่อว่าอะไรรู้หรือเปล่า
หนูอยากจะเป็นสาวแล้ว
เอ้าอยากเป็นสาวแล้วเหรอ
ครับเพลงคุณไงเพลงซิงเกิลต่อไปของปายนะครับคือเขาชอบมากเพลงนี้ไม่รู้ว่าเขาไปถูกใจอะไรในในเนื้อเพลงหรือว่าในในชื่อเพลงคือเขาเขาขอพี่นิกเลยพี่นิกปายอยากทำเพลงนี้จังเพลงอะไรอะปายหนูอยากจะเป็นสาวแล้ว
อ๋อ เอามาร้องมาร้องยังไงมาร้องยังไงครับ
ตื่นขึ้นมาดิฉันก็อยากจะเป็นสาวแล้ว ไม่ได้วะ
โอเค